สวัสดีครับคุณผู้ชม สรุปผลการออกรางวัลหวยฮานอย ประจำวันที่ 6 กันยายน 2023 ผลการออกรางวัลฮานอย VIP รางวัลเลข 2 ตัวล่าง 32 32 รางวัลเลข 2 ตัวบน 75 75 รางวัลเลข 3 ตัวบน 275 275 ผลการออกรางวัลฮานอยเฉพาะกิจ รางวัลเลข 3 ตัวบน 447 447 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง 82 82 ผลการรางวัลฮานอยพิเศษ รางวัลเลข 3 ตัวบน 561 561 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง 67 67 ผลการรางวัลฮานอยปกติ รางวัลเลข 3 ตัวบน 269 269 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง 69 69 และนี่ก็เป็นผลการรางวัลฮานอย ประจำวันที่ 6 กันยายน 2566 โชคดีมีชัยคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ